ากรวยแต่ไม่อยากเสี่ยงอ่ะต้องทำไงดีอะครับ
ก็ไม่ต้องทำค่ะ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมครูหนึ่งตอบแบบนี้ ครูหนึ่งมีเหตุผลค่ะ เพราะจริงๆแล้วตั้งแต่เราลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ย ชีวิตเราก็อยู่ในความเสี่ยงอยู่แล้ว คุณเดินออกจากบ้าน เดินข้ามถนน คุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะถูกรถชนหรือเปล่า เพราะคนที่ถูกรถชนทุกวันนี้ไม่ได้รู้ล่วงหน้านะ ว่ารถจะมาชนกูไหม ชีวิตเราเนี่ยมันอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลา แต่ความเสี่ยงแบบไหนต่างหากที่จะทำให้ชีวิตของเราอะพัฒนาหรือว่ามันก้าวหน้าหรือว่ามันเดินไปข้างหน้าหรือว่ามันดีขึ้น คุณจะเอาแบบที่ลืมตาตื่นขึ้นมาอยู่บนความเสี่ยงที่ไม่มีเงิน หรือลืมตาตื่นขึ้นมาเสี่ยงเหมือนกัน แต่มีเงินในบัญชี รู้สึกปลอดภัยสำหรับตัวเองและครอบครัว มันเสี่ยงเหมือนกันนะเว้ย แต่จะเอาความเสี่ยงแบบสภาวะแบบไหนล่ะ ดังคำพูดของคนสำเร็จท่านหนึ่งที่เคยกล่าวไว้ว่า ความเสี่ยงที่แท้จริง คือการที่เราไม่กล้าตัดสินใจที่จะเสี่ยงอะไรเลย ดังนั้นตอนที่เราตัดสินใจ เราก็แค่มองว่าความเสี่ยงที่เรากำลังจะแลกเนี่ย มันคุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่เราจะได้ไหม เพราะสุดท้ายชีวิตก็แขวนไว้กับบนความเสี่ยงอยู่ดี หากคุณต้องการลดความเสี่ยง วิธีที่ง่ายที่สุดคือ คุณต้องมีความรู้ในเรื่องเรื่องนั้นก่อนค่ะ และเอาจริงๆนะ คุณอาจจะไม่ได้กลัวความเสี่ยงก็ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ขี้เกียจก็ได้ค่ะ ถ้าคลิปนี้ถูกใจไม่ขออะไรมากค่ะ พิมพ์ขอบคุณเป็นกำลังใจให้ก็พอค่ะ